มันจะมีอยู่สองชื่อสองข้อความถูกไหม มันจะมีคำว่าคลิกเพื่อเพิ่มกับคลิกเพื่อเพิ่มชื่อลอง ให้เราพิมพ์คำว่าคลิกตรงเนี้ยเป็นชื่อกับนามสกุลของตัวเอง ไม่ต้องใส่เด็กหญิงและเด็กชายนะ ให้ใส่ชื่อกับนามสกุล ใครที่นั่งกับเพื่อนสองคนเลือกคนใดคนหนึ่งก่อนนะคะ ให้เลือกคนใดคนหนึ่งก่อน อ่าลองทำดู อ่าเหมือนครูก็จะใส่ชื่อจริงแล้วก็นามสกุลโดยที่ไม่ต้องใส่คำว่าเด็กหญิงและเด็กชาย อ่ะพิมพ์เลยค่ะ พิมพ์เลย พิมพ์เลยหมวดเทศ ใช่ไหม อ่าอย่าให้ต้องเรียกกัน อ่าพิมพ์เสร็จหรือยัง เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าถ้าต้องการเปลี่ยนสีตัวอักษรไปเปลี่ยนที่ตัวอะไร
Font color
Font color ตัวย่อของ font color คือตัวอะไร ตัว A อ่าไปเปลี่ยนสีตัวอักษร สีตัวอักษรมันอยู่ที่ menu bar ตัวไหน หน้าแรกแทรกออกแบบหรือว่าภาพเคลื่อนไหว อ่าหน้าแรก แต่ว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนสีเราต้องทำการคลุมดำมันก่อนนะคะ ไม่ใช่อยู่ๆไปเปลี่ยนมัน อ้าวเลือกโดยการที่ให้ชื่อเป็นหนึ่งสี นามสกุลเป็นอีกหนึ่งสี อ่ะชื่อจริงอาจจะเป็นอีกสีหนึ่งเป็นสีแดงที่ font color ส่วนนามสกุลไปเป็นอีกหนึ่งสี อ่ะได้ยัง ได้ไหม อ่าได้ทุกคนแล้วนะ ทีนี้ถ้าครูต้องการอยากจะให้ชื่อครูเนี่ย มันมีลูกเล่นในการที่เด้งขึ้นเด้งซ้ายเด้งขวาเมื่อกี้ไปที่ไหนแล้ว ไปที่ภาพเคลื่อนไหวอยู่ที่เมนูออกแบบใช่ไหมคะ อ่าถ้าต้องการอยากจะให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหว ให้เราทำการ ที่ชื่อของเราให้มันมี cursor หรือไม่มี cursor ไม่มี cursor ทำยังไงแล้ว ไปที่ ไปที่เส้นขอบของมันถูกไหมแล้วตั้งให้เป็นหัวลูกศรกี่หัว สี่หัวอ้าวตั้งหัวลูกศรเป็นสี่หัวแล้วคลิกหนึ่งครั้ง มันก็จะไม่มีปุ่ม cursor ขึ้นมา เราสามารถที่จะย้ายชื่อของเราจากตรงการที่หน้าจอ PowerPoint มันเซตค่าไว้แล้ว การที่เราต้องการจะเลื่อนเลื่อนแบบเนี้ยให้เรากดเมาส์ค้างแล้วให้หัวลูกศรเป็นสี่หัวแล้วลากขึ้นแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ หรือใครอยากจะได้ชื่อตัวเองไว้ข้างล่างแบบนี้ก็ได้ พอเวลานำเสนอเห็นไหมถ้าเราไว้ชื่อข้างล่างมันจะสวย หรือใครอยากจะไว้มุมไหนก็ได้แล้วแต่หรือใครอยากจะไว้ตรงกลางก็ไม่ว่า อ่ะทีนี้ไปเปลี่ยนชื่อของตัวเองมีลูกเล่นไปที่ภาพเคลื่อนไหวแล้วเลือกคำว่าอะไร
ลักษณะ
เลือกคำว่า
ลักษณะ
ลักษณะหรืออะไรไหนมีลักษณะด้วยเหรอ
ลักษณะพิเศษ
อ่าไปที่กดที่ภาพเคลื่อนไหวก่อนถูกไหมแล้วก็ไปคลิกที่คำว่า
ภาพเคลื่อนไหว
เพิ่มลักษณะพิเศษ ให้เลือกคำว่าเข้าก่อนละกันนี่เป็นรูปดาวสีเขียวเนาะอย่างอื่นอย่าเพิ่งเลือกก่อน เลือกเลือกเล่นไปทีละอันนั้น แล้วให้เราเลือกคำว่าลักษณะ พิเศษเพิ่มเติมหรืออื่นๆอย่างเงี้ยมันจะได้มีหลายอันให้เราเลือก อ่ะไปเลือกมาเลย อยากได้แบบไหนลองเอาเมาส์คลิกดูและมันจะมีตัวอย่างเด้งให้เราดูอยู่แล้ว เหมือนของครูเลือกแบบนี้มันเด้งลงมาแบบสะบัดดึงดึงดึง อ่าเห็นไหมอ่า เห็นไหมคะถ้าเกิดมันอยู่ข้างล่างมันก็สวยเห็นไหม ได้ไหมได้ไหม
ได้
อ่าเลือกได้ยังตามใจฉันหรือยัง ใครจะเลือกแบบว่าสไลด์ดึงดึง